ยายสิแกงเห็ดนางฟ้าเด้อมื้อนี้เด้อ นี่น้ำมาไว้เรียบร้อย อันนี้สิเอาเครื่องใส่ เอาตะไคร้ใส่ อันนี้จะใส่ทีหลังดอกผักอีตู่กับ อันผักขาดิ เอาผงชูรสใส่ไปเลย ปรุงไปเลย น้ำปลาร้าไปเลย วันนี้แกงเห็ดนางฟ้ากินแลง ขอน้ำปลาสักนิด อ้าว ค้างไฟมันฮ้อนก่อน ค่อยเอาเห็ดใส่ก็ได้ดอก แล้วเปิดเบิ่งหม้อ อู้ย ฟดลวงๆ แล้ว เดี๋ยวจะเอาเห็ดใส่ก่อน เห็ดนางฟ้าตัวนี้ บ่แม่นเห็ดกระด้างนี่นี่ คนไว้ก่อน เออ เดี๋ยวมันสุกค่อยสิ ค่อยสิเอาชะอมกับผักอีตู่ลาวใส่ ขอฝาปิดไว้ก่อน บัดนี้มันสุกก่อนค่อยว่า ยายเปิดเบิ่งก่อนเด้อ วู้ย มันสิสุกกะมังนี่ แกงเห็ดซื่อๆ บ่สุกยากดอก ของไม่มีเลือด ยายขอใส่ชะอมก่อนเด้อ เอาขา บุบ เอาคนเข้ากันก่อน เดี๋ยวจะชิมเบิ่งก่อน ผักอีตู่ใส่ทีหลัง อู้ จืด จืดแฮง ขอใส่ปลาร้า จืดแรง ขอใส่น้ำปลา ขอใส่ผงนัว พอ อันนี้ยายสิใส่ผักอีตู่ ตู่ลาว บุบลงไป อู้ คนเข้ากันก่อนนะ น่ากินเลย ยายตักแกงเห็ดไปกินข้าวแลงเด้อนี่เด้อ มากินนำกันเด้อ แหม แกงเห็ดนางฟ้าตาแซ่บแท้วะ ใส่ชะอม
เห็ดกระด้าง
เออ เห็ดกระด้างบ่มีหยังนี่ ใส่ชะอม ใส่ผักอีตู่ลาวจ้ะ ผักอีตู่ลาว ชะอมด้วย โอ้ย แซ่บ ของมัก ของมันถืกกันจ้ะนี่ ชะอมอีตู่ลาวอะ ชะอมกับผักขานั่นละ